สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะหรือว่าที่คุ้นเคยกันนะครับในชื่อของสถานีชุมทางบางซื่อนะ สถานีที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณขณะนี้นะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที บรรยากาศช่วงเย็นครับนี่ ฝั่งนี้นะก็จะเป็นฝั่งจตุจักรฝั่งหมอชิด นะครับนี่ก็เป็นทางพิเศษ ศรีรัตน์นะครับ และฝั่งนี้ก็เป็นยาน แอล ดี พหลโยธินนะครับ มีรถดีเซลรางรถแบตเตอรี่รถ อี วี นะฮะ ตอนนี้ทิวแถวของ ริ้วรถพอหอ เก่าๆนะครับ ยานนี้ก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ มันก็ เค เอส วาย ห้าสองหนึ่งสอง ครับ มีคุณปู่ จี เค มานะครับ จี เค สี่ศูนย์สามแปด พร้อมด้วยรถนอนแอร์ปรับอากาศชั้นที่สองนะครับจำนวนสองคัน แสงช่วงเย็นนี่สวยจริงๆนะครับ การสับเปลี่ยนรถสินค้านะครับ คุณปู่ จี เค อีกแล้วนะ สี่ศูนย์สองห้า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ เค เอส วาย กับ จี เค ตีคู่กันมาเลยนะ น้องใหม่ เค เอส วาย นะครับ แล้วก็ ปู่สุดเก่าครับ จี เค จี เค นี่รถจักรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ตอนนี้ สองห้าหกเจ็ด ก็ หกสิบ ปีพอดีนะครับ เค เอส วาย ที่เราเห็นต้นคลิปนะครับ ตอนนี้ลากริ้วออกมาแล้ว เป็นริ้วขบวนรถด่วนพิเศษ อุตราวิถีขบวนที่เก้า ขบวนที่เก้า ปลายทางเชียงใหม่ โดยขบวนรถเรียกได้เลยว่ายาวๆเลยนะครับ มีตู้สำหรับผู้พิการนะครับ และรถเสบียง ยาวมากเลยครับ ปิดท้ายด้วยรถนอนปรับอากาศชั้นที่หนึ่งครับ ไปทางเชียงใหม่นะครับ ขบวน เก้าจอจีนนะครับ เป็นรถนอนรุ่นใหม่นะครับ จากประเทศจีนนะฮะ นำเข้ามาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ครับ เป็นคันท้ายขบวนนะครับ รถนอนปรับอากาศชั้นที่หนึ่ง ในหนึ่งขบวนจะมีเพียงแค่คันเดียวเพียงเท่านั้นนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ที่นั่ง ก็จะจองยากมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแอดมินเคยจองได้แล้วนะ แล้วก็เหมาห้องด้วยนะ <laughs> ขิงซะหน่อยนะ ขิงซะหน่อย นี่นะครับ เรียวก็ขบวนยาวๆนะครับ นี่เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่สองครับ โดยคันที่ติดกับรถนอนปรับอากาศชั้นที่หนึ่งนะครับ นั่นคือคันนี้นะฮะ จะเป็นรถ Lady Car นะครับ เฉพาะสุภาพสตรีและเด็กนะครับ แล้วก็บริษัทท่านอื่นก็ คันถัดไปครับ แล้วก็มีรองรับ ผู้พิการด้วยนะครับ บริเวณคันกลาง เลี้ยวไปแล้วครับ เลี้ยวขบวนเก้า เป็นพิเศษอุตราวิถีไปทางเชียงใหม่ ตอนนี้กำลังดันริ้วขบวนเร็วขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองจากเด่นชัย เข้าย่านเก็บนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นย่านเก็บรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้บสสสามศูนย์ในตำนานนะ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะฮะก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ข้างๆสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะนู่นก็สถานีกลางนะ ก็ ออกกำลังกายกันได้ครับนี่ โอ้โหคุณปู่ จี เค เสียงก็ดังมากๆเลยนะฮะ เบรกสักหน่อยนะก็สายสองศูนย์สี่นะครับ ตามมาติดๆก็สายสาม ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีครับขับรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม แปดสิบสาม ปลายทางตรังครับ ตอนนี้ริ้วออกมาแล้วครับช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที คิว เอส วาย ห้าสองสามหนึ่ง ครับ วันนี้แอดมินตั้งใจมาถ่ายขบวน แปดสิบสาม นะครับท่านผู้ชมลองสังเกตริ้วขบวนดูดีๆนะครับ ว่าวันนี้พ่วงตู้อะไรมานะครับ นี่ก็บสพเจ็ดสิบสองนะครับ บชทปหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง รถห้องน้ำตรงกลางนะครับ และไฮไลท์สำคัญครับ เห็นตัวอะไรหรือเปล่าครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วบชทปสองศูนย์เจ็ดครับรถ เพื่อผู้พิการนะครับ บนปก็ใหม่นะฮะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม แต่วันนี้มีการพ่วงตู้บชทป สองศูนย์เจ็ดนะครับ รถบชทป วีลแชร์ครับ ตอนนี้เรามากันที่มากันที่ด้านหน้าสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ ขบวนแปดสิบสามจะออก สิบแปดห้าสิบ นะฮะก็อีกประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ รถจักรก็ไปแล้วนะครับอัลสตอมฮะตอนนี้เราขึ้นมาที่ชานชาลานะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม ปลายทางตรังเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ตอนนี้ท้ายขบวน แปดสิบสาม นะครับบนปหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม สวยมากเลยครับ รถนอนปรับอากาศคันที่หนึ่งนะครับ คันที่สิบสี่ รถนอนปรับอากาศชั้นที่สองนะครับนี่ เป็นรถรถนอนแดวูใหม่นะครับ อันนี้เลขสวยนะหนึ่ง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  โดยมีทั้งหมด สี่สิบ ที่นั่งนะซึ่งเป็นรถนอนที่มีเตียงล่างที่กว้างที่สุด ในบรรดารถนอนทั้งหลายนะครับ และนี่นะครับไฮไลท์ของเราเลยบชทป สามสิบนะครับ วงติดกับรถนอนแดวูนะฮะคันนี้ เป็นรถ นั่ง ปรับอากาศชั้นที่สองนะครับสำหรับผู้พิการ มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ รถปรับอากาศชั้นที่สองนะฮะ โอ้โหนานแล้วนะครับที่ไม่ได้พ่วงแบบนี้นะฮะ ช่วงนี้ก็ช่วง ขึ้นรถนะครับ เป็นรถนอนแดวูนะฮะถัดมาทางนี้นะครับนี่เข้ามาแล้วโอ้โห นี่เป็นประตูนะครับปุ่มเปิดปิดนะฮะ ส่วนถัดมานี่ก็ข้างในนะครับ เนี่ยเป็นที่เก็บผ้านะฮะ นี่นะครับ ปรับปรุงโดยโรงงานมาตรฐานสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับบชทปสองศูนย์เจ็ด มีทั้งหมด สามสิบ ที่นั่งนะครับแบ่งก็คือเป็นที่นั่งคู่แบบนี้นะฮะกับที่นั่งคี่ที่นั่งเดี่ยวๆนะครับ โอ้กว้างมากนะ โอ้โห นี่ฮะแอดมินกว้างกลางขานะโอ้ ต้องสักหน่อยนะ นะโอ้โห แอดมินสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็ ยังยืดไม่ถึงเลย นะ ไปดูเบาะเล็กเบาะขี้กันสักหน่อยเบาะเดี่ยวๆ อืมก็ติดอยู่นะครับ ถ้าจะแนะนำนะฮะแล้วก็อยากเหยียดขายาวกว้างยาวๆกว้างๆนะก็นี่นะครับ เบาะนี้เลย เบาะฝั่งที่เป็นเบาะคู่นะครับก็จะกว้างแต่ถ้าอยากส่วนตัวหน่อยๆนะก็ เบาะเดี่ยวนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิฟต์ ขึ้นลงนะครับสำหรับผู้พิการนะครับนี่ โดยรถนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นรถที่ เป็นรถสำหรับวีลแชร์นะครับผู้พิการมาแต่เดิมแต่ว่าเป็นรถนอน เจ อาร์ West นะครับที่ต่อมาการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการดัดแปลงนะครับ อ๋อแอดมินไม่แน่ใจนะว่าเป็นรถนอนหรือว่ารถนั่งนะ เจ อาร์ West แต่ก็ เป็นรถ เจ อาร์ นะครับที่ได้รับการบริจาคจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ต่อมาได้มีการปรับปรุงนะครับดัดแปลงที่โรงงานมักกะสันนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดตัวนะครับในรอบแรก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเส้นทางกรุงเทพหนองคายนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยขบวน หกสิบเก้า นะครับเป็นเที่ยวปฐมฤกษ์นะฮะ ซึ่งก็ได้พ่วงต่อมานะครับตั้งแต่นั้นมาในเส้นทางสายกรุงเทพหนองคายครับขบวน หกสิบเก้า กรุงเทพหาดใหญ่ นะครับขบวน สามสิบห้า กรุงเทพเชียงใหม่ขบวนหนึ่งนะครับและต่อมาก็ได้มีการสั่งซื้อรถนอนรุ่นใหม่นะครับคือรถนอน ซี เอ็น ไอ ที่เราเห็นนะรถนอนของจีนนะ นั่นก็ทำให้ ขบวนพวกนี้นะครับถูกกระจายนะฮะไปยังขบวนอื่นๆนะครับนั่นคือขบวน แปดสิบสาม และขบวน แปดสิบห้า แปดสิบสาม ไปตรังแล้วก็ขบวน แปดสิบห้า ไปนครศรีธรรมราช นั่นเองนะครับแต่ว่า ก็ตั้งแต่หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็ไม่ได้การนำ ตู้นี้มาพ่วงอีกเลยนะครับคราวนี้ก็ได้มีการกลับมาพ่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจุดเด่นของรถชนิดนี้นะครับนั่นคือห้องน้ำนะฮะแต่ว่านี่คือเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่า สถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั้นก็เป็นสถานีระบบปิดนะฮะ ห้องน้ำนี่กว้างมากนะครับนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำทั้งหมดเลยนะครับ และหลังนี้นะฮะ ก่อนนู้นก็ตู้อื่นแล้วนะครับ กว้างมากนะครับ รถที่ควบคุมลิฟต์นะฮะ กลับมาแล้วครับบชทปสามสิบ ออกมาด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่รถนอนแนวนะฮะ โดยขบวนแปดสิบสามมีการให้บริการรถเสบียงด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วถัดมาก็มีของหายากในขบวนแปดสิบสามอีกด้วยนะครับนั่นก็คือ รถนั่งพัดลมชั้นที่สองที่ปกติแล้วนะครับจะมีห้องน้ำที่หัวท้ายนะฮะแต่ว่าคันนี้ จะมีห้องน้ำที่นี่นะครับ ตรงกลางตู้เลย ซึ่งมีเพียงแค่สองคันเท่านั้นนะครับได้แก่บชทปอขออภัยครับบชทบชทนะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะครับโดยจะมีจำนวนที่นั่งทั้งหมด ห้าสิบหกที่นั่งนะครับ เนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับก็แปลกดี ก็ชั้นสามนะครับ มองกลับไปข้างหลังนิดหน่อย ขบวนแปดสามที่บางบำรุนะครับถึงแล้ว ถึงบางบำรุแล้วนะครับ รถจอด รอออกนะครับ มาก่อนเวลาเล็กน้อยนะครับ รถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม แปดสิบสาม ปลายทางปลายทางตรัง ออกจากสถานีบางบำรุแล้วครับ บชทหนึ่งศูนย์ศูนย์สองห้องน้ำตรงกลาง ท้ายนี้ครับ ปิดท้ายด้วยบนปหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับ รถนอนอ๋อขออภัยนะ รถนั่ง ปรับอากาศชั้นที่สองนะครับ รถวีลแชร์ บชทปสามสิบนะฮะเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับหลังจากที่ได้รับการปรับปรุงจากโรงงานมักกะสันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยขบวน หกสิบเก้า กรุงเทพหนองคายนะครับ แล้วก็ได้มีการเปิดให้บริการในเส้นทางรถไฟสายต่างๆครับ ได้แก่ไปเชียงใหม่ไปหาดใหญ่แล้วก็ไปหนองคาย แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนเส้นทางนะครับการบริการไปยังตรังและนครศรีธรรมราชครับ ตลอดจนถึงนะครับที่ ในปัจจุบันนะ ที่เกิด โควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้ ต้องงดพ่วงไปนะครับ แล้วก็นำไปปรับปรุงอะไรต่างๆ จนปัจจุบันนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้ ก็ได้มีการนำมาพ่วงกลับแล้วกลับมาแล้วนะครับ โดยพ่วงกับรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม แปดสิบสาม ปลายทางตรังนะครับ ส่วนขบวน แปดสิบห้า ก็รอติดตามกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ